ผมเป็นหัวคะแนน ท่านป่าไม้เสรีก็มาบอกไอ้โจ ผมจะให้ลูกชายลงสส คือคุณสรายุทธชนะกุลสสที่หนุ่มที่สุดในประเทศไทย จำพศไม่ได้นะน่าจะประมาณ18 2518นะฮะ ผมก็ ถาม คุณสรายุทธอ่ะคุณจั่วเขารุ่นพี่ผมเขาอายุ25ผมอายุ18โอ้ยพี่จุจะไปสู้เขาได้ไง ท่านสสเนี่ยคือท่านสสคือใครสสใหญ่มากคือท่านสมหวังศรีชัย ท่านสมหวังศรีชัยอีกคนหนึ่งท่านอนันต์สุขสันต์จ่าสิบเอกอนันต์สุขสันต์ซึ่งไม่มีทางที่จะชนะเขาเลย นะครับ เขาก็ขอให้ผมเนี่ยเป็น หัวคะแนน ผมก็เลยบอกว่า ผมวางแผนก่อนได้ไหม แล้วหัวคะแนนมีใครบ้างบอกไม่มีมีมึงคนเดียวเนี่ยโธ่แล้วมันจะไปชนะได้ไงบอกไม่เป็นไรละลองก่อน ลองสมัครไปก่อนเผื่อได้คะแนนแล้วก็จะได้ปูทาง ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะพี่จุ พี่จุมีทุนเท่าไหร่ พี่จุบอกว่ามีทุนอยู่ 50,000มีทุน 50,000 บาทแล้วจะไปลงสสคนอื่นเขาใช้กันตั้งเป็นแสนเป็นล้านมั้งมา 50,000ก็พอใช้ได้นะบอกพี่จุเอางี้ครับ หนึ่งไปซื้อมอเตอร์ไซค์1 คันเลยเขาเป็นเซลล์ขายรถอยู่ตอนนั้นเป็นผู้จัดการขายรถนิสสันมั้งหรือว่าอะไรจำไม่ได้ บอกพี่จุไปซื้อมอเตอร์ไซค์เลย มาคันหนึ่งเอาไว้ขี่ไปท้องที่ ผมก็วางแผนครับ คือเมื่อก่อนเนี้ยถ้าใครเอาตั๋ว เอาควายเนี่ยหรือวัวเนี่ยมาทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณ เขาเรียกตั๋วพิมพ์รูปพรรณ ถ้าเอามาทำเขาจูงมาที่อำเภอเลยชาวบ้านลำบากมาก อำเภอจะเก็บตัวละ5 บาทค่าธรรมเนียม50 ตังค์นะเข้าหลวงแค่50 ตังค์นะและค่าพยาน2 คนคนละสลึงก็เท่ากับตัวละบาท แต่จะมียัดใต้โต๊ะให้อำเภอเนี่ย5 บาท5 บาท ผมก็บอกท่านนายอำเภอว่าท่านครับ ผมจะไปบริการชาวบ้าน ออกไปทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณให้ทั้ง66หมู่บ้านของอำเภอวัดสิงห์เลยซึ่งมีประชากร 30,000 กว่าคน 30,000 กว่าคนนะครับจำนวนผู้มีสิทธิ์เท่าไหร่ไม่รู้ประมาณเนี้ย 30,000 กว่าคนเนี่ย มันกี่หลังคาเรือนจำไม่ได้นะครับ โดยใช้เวลา66วัน ท่านนายอำเภอก็อนุมัติเพราะเป็นการบริการชาวบ้านนะ ผมก็เลยให้คุณสรายุทธเนี่ย เป็นผู้ช่วยผม มันชาวบ้านเขาไม่ได้ทำเขาเรียกตั๋วลูกคอก นะครับตั๋วลูกคอกคือต้องมีบัญชีฮะต้องมีบัญชีเป็นแผ่นๆใหญ่ๆเขาไว้ พ่อชื่อ ไอแดน แม่ชื่อนางดอกออกลูกมาชื่อนางดวงอะไรเงี้ยนะพออายุได้ก็จะมาทำตั๋ว ทำ หวัดดีลูก ทำตั๋วเนี่ย มันจะต้อง ผมก็ประกาศไปเลยว่าพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวทางอำเภอจะไปทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยล้างวัวล้างควายให้สะอาดไม่ใช่เปื้อนขี้โคลนนะครับและเอาปูนเนี่ยปูนกินหมากเนี่ยแต้มขวัญเข้าไว้เลยมันจะมีข้างหน้าขวัญหนึ่งนะครับ ขวัญหนึ่งสองขวัญ ไอ้ตรงขาหน้าข้างบนเนี่ย ขวัญซ้ายขวัญขวาข้างหลังเนี่ยอย่างน้อยก็จะต้อง5ขวัญ7ขวัญที่ท้องมีไหมนะครับต้องดูขวัญขวัญคือ ขนที่มันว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 นเนี่ยเขาเรียกขวัญนะเหมือนขวัญคนเนี่ยขวัญที่ผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตำหนิรูปพรรณ ผมก็ไปทำและให้จุเนี่ยต้องเอาใบแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยไปทำเขาเรียกเดินทุ่ง เขาเรียก บัญชีเดินทุ่งจุนี่จะลำบากหน่อยจะเข้าไปทำไปจดขวัญมาให้ผมไงจดขวัญเสร็จมาว่ามีกี่ขวัญอันนี้ชื่ออะไรชื่ออีดอกอีแดนอีดวงอะไรก็ว่าไปนะ จุก็จะเอามาให้ปุ๊บกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะเอามาทำบัญชีลูกคอก บัญชีลูกคอกจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับขั้นตอนการทำนะครับก็จะหมู่บ้านเนี้ยมีวัวกี่ตัวมีควายกี่ตัวมีช้างกี่ตัวมีม้ากี่ตัวนะครับผมก็ ถือเล่มสมุดของอำเภอนะครับเขาเรียก ตั๋วพิมพ์รูปพรรณผมก็จะมาเอาที่เดินทุ่งมาแล้วก็บัญชีลูกคอกถูกต้องไหมแล้วผมจะเขียนลงไอ้นี่ นะครับมันจะมีสองตอน พอเขียนเสร็จเรียบร้อยผมก็จะฉีกอีกตอนหนึ่งไว้ให้กับชาวบ้านไว้สำหรับเขาประจำช้างม้าวัวควายนะ เก็บค่าธรรมเนียมเนี่ย50 สตางค์ ค่าพยานผมเซ็น1 สลึงไอ้จุเซ็นเนี่ย1 สลึงเราก็บอกว่า จุ เราเนี่ยเหนื่อยกาย แต่เราอย่าไปเอาค่าธรรมเนียมค่าพยานเลยโอ้วันมันทำหลายร้อยตัวหมู่บ้านเมื่อก่อนทุกหลังคาเรือนต้องเลี้ยงควายนะฮะ มันก็เป็นเงินหลายบาทเหมือนกันหลายสิบบาทเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่เอาผมก็บอกที่เขาวัวควายมาเต็มศาลาวัดเลยเนี่ยนะก็บอกว่า ผมเป็นข้าราชการผมไม่เอาแล้วครับค่าพยานเนี่ย ผมมาบริการชาวบ้านนะครับ แต่ค่าธรรมเนียม50 ตังค์เข้าหลวงเนี่ย ถ้าผมไม่ควักเนื้อให้เงินเดือนผมก็แค่750เจ๊งเท่านั้นแหละวันเดียวก็หมดแล้วนะฮะ ผมก็ให้เขาเสีย2 ตัวบาท คนก็ชื่นชมผมมากครับ เพราะว่าเขาอยู่มาจนอายุ 80-90 ไม่เคยมีข้าราชการคนไหนที่ไม่กินสินบาทคาดสินบน นะครับ เขาชื่นชมผมทั้งอำเภอเลย ส่วนไอ้จุเนี่ย ก็บอกว่าไอ้จุเนี่ยมันอยากจะลงสส แต่ว่าสสที่มีอยู่เนี่ยสองท่านเขาเป็นคนดีมากเลย นะครับคือเราจะไม่หาเสียงตีใครเลยไม่ว่าท่านสมหวังหรือท่านจ่าอนันต์นะครับสองท่านเนี่ยเขาเป็นคนดีทั้งคู่เลย แต่ว่าเวลาเขาเป็นสสพวกเราเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อน ก็ไม่รู้จะไปพบท่านที่ไหนท่านสมหวังท่านก็อยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งท่านเป็นคนวัดสิงห์อ่ะ เป็นอะไรเป็น ข้าบดีทำโรงสีอยู่ที่วัดสิงห์อ่ะ แต่ตัวท่านจะมาเป็นทนายความหรือเป็นหมออะไรกันไม่รู้นะในแพทย์สมหวังศรีชัย เป็นหมออยู่กรุงเทพ ท่านอนันต์เนี่ยท่านก็อยู่ชัยนาทเนี่ยท่านอนันต์ตอนนี้ลูกสาวท่านก็ยังเป็นสสที่ชัยนาทอยู่นะ เราก็ ไม่ว่าใครเลยสองท่านเป็นคนดีงั้นเลยแต่ไอ้จุเนี่ยมันมากราบตักป้ากับลุงยันบ้านเลยนะ เวลาเลือกตั้งเขาเลือกได้สองคนไอ้จุหาเสียงอำเภอเดียวครับอำเภออื่นอีก5 อำเภอไม่ได้หาเสียงเลยครับ สมัยนั้นมันแค่10,000 กว่าเสียงก็ได้เป็นสสแล้ว ผลการเลือกตั้งมานะประกาศ สลายุทธชนะคุณได้เป็นสสหนุ่มที่สุดในประเทศไทยอายุ25 ปี โอ้โห เฮ้ย เท่ชิบหายเลย มาเนี่ยนะเป็นไปได้ไงวะไอ้โจเขาดีใจมากเลยนะเขาซื้อปืนเป็นรางวัลให้ผมนะ ปืน44แมกนัมลำกล้อง6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่งกระบอกหนึ่ง นะครับแต่พอเขาไปเป็นสสแล้วก็ เขาได้เป็นเลขาของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชมั้งแล้วก็เปลี่ยนสถานะไปก็ เขา ก็ไม่ได้สัมผัสกันแล้วไม่ได้สัมผัสกับผมแล้วนะฮะไม่ได้สัมผัสจนกระทั่งตอนหลังมา ถูกมือปืนยิงเสียชีวิตมั้งครับ